นี่เนาะทุกคนเมียเขาก็ได้มาแล้ว <laughs> ตอนนี้ลืมซื้อมา พายายเสลีมากินหมากหมากกระเพาะเนาะ ตัวเรียนเพื่อน
ซื้อมาเก็บกูกินได้กูไปกินหมักทุเรียน
เกียบโลเท่านั้นเนี่ย นี่ทุกคน เยียบ มือกล่องไว้นานเยอะอยู่เอาได้ไหมสาว ตัวเรียน
ก็แม่นบ่
เป็นลอย
งาบ
เรื่องมันเลย มันจะแตกจาก
สบายดีทุกคน
นี่น่าจะมือไปเบิ่ง
เอาเลยสบายดีไหม
จะไปสั่ง
มาผมมาบอกกับสองบ่าวเขาไม่แล้วเนาะอีพีนี้เฮาที่ไปหาเลาะเนาะพี่น้องเลาะทางนอกเนาะพี่น้องเฮาก็ มาเสริมแต่งหน้าแต่งหยังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใส่เอ็นฟอร์ม <laughs> ฟอร์ม พอดเนาะพี่น้องเนาะ รักใส่พร้อมเมียนี่แม่นห้อง เชียร์คำแซงเนาะพี่น้องเนาะกับน้องรัดนี่แหละบอลเพิ่นดิดมาเดินงับกันคู่มือคู่มือ เอาได้ไหมพอได้ไหม แกะแกะแกะ เอาเนาะทุกคนเนาะเฮาก็เฮ็ดทรงผมรอๆกันเนาะออกไปหยอกประสาททางนอกได้พี่น้อง ว่าเฮา ทำงานกันเป็นกลุ่มเนาะพี่น้อง ทำซีกับนาคา
ไปหาเลาะ หยอกผู้สาวบ่มื้อนี้
คำซี รอแล้ว ผู้สาวแลนมาจูบแล้ว
รอแล้ววัน
รอแล้วในขาวเนี่ยบางทีขาวจวด
นั่งหนามันสิ
ชุดเย็กได้นี่ เอาประตูเสีย
แล้วแล้วบ่นี่ เปลี่ยนแล้วว่าส่งนี่ <laughs> คือเรามึงสิไปดองมึงซื้อฝาข้างในโอ้ยิบแน่นี่ฮะ <laughs> เออ ขาดเบิดแหละ
นี่นี่เลย
เอาทุกคนเนาะเฮ็ดทรงผมก่อน
ยูทูบเบอร์คนจนนั่นนี่เลย
เอาเองนะเสือตัวเก่า
มากอะลีพี่น้องเสือตัวนี้
เมียหาย
เมียหาย
คำแสง
เมียหายเมียหาย
เมียหาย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 
เมียหายเมียหายแล้วทุกคน
เมียหายแล้ว
เมียผมไปน้ำเราเมียเมียป้าไปว่า เมียป้าคนไปคนเดียว
เมียเอ้ยเมียก็สร้างว่าเมียน้ำขางน้ำแมว โอ้ย เล็บ
มาแต่งับขึ้นนี่
อ่ะเอาอีกแล้วจะขอโทษลงกูอีกแล้ว
เอาเนาะทุกคนเนาะ
ไปทอดหลดเลยป้าคือ
มันสิได้ อยู่นี่จัดเจริญนี่พี่น้องไก่
ช่วงกลางคืนเสาร์มาไปหาพี่พี่น้อง ก็อุบน้ำมูน้ำคูนี่นะ
ไถรถนี่นะ
บ่ยอมเปลี่ยนใส่นะพี่น้อง
พี่เอ็มให้ยังวะ ไม่ได้ไปขาไปตีไปพี่น้อง ไม่ได้ไปขาไปแกล้งใครไม่ได้สวบไปไหน
ขาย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  นี่ทุกคนเฮาก็ได้เดินทางออกมาฮอดครึ่งทางแล้วพี่น้องเนาะ เฮาก็จอดวางแผนกันประมาณชั่วโมงปลาย ว่าไงเพื่อนไปไหนเนี่ย
ไปเรื่อยๆ ไอ้คำแซง
เฮาสิ
รวยไงวะพ่อมึงรวยไงวะ
คำแซงพาไป
เฮาสิ
บ่คำแซงพาไปแซงกับไปนะ
นั่งรถเล่น เรื่อย
เฮาสิไปอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะไปหากินบางนัดแถวแคมทางเนาะพี่น้องได้ข่าวว่าผู้สาวขายบางนัดงามงามพี่น้องงามงามพี่น้อง ก็ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ แถวรักได้แหละ รักอะไรยังเว้ยเขาขายบางนัดได้หลาย
หันในผู้สาวผู้สาวได้ละจอดหันนั่นเด้อ
จัดไปเพื่อนโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ๆอืม
ก็ถือว่า ก็เดินทางเจอกันอยู่ห่านผู้สาวงามๆพุ่นแหละสามเสี่ยวไปเที่ยวป่า
ไปใช้ก็ไป
ไปอั่นไปกินบางนัด
หัน หันผู้สาวงามๆมองบ่
นี่ดิหาในนี่เนี่ยเปิดใหม่ไปเลย บ่ได้เปิดใหม่ยังเปิดต้นเติม
ปักซองปักซอง
เมื่อปากซอง
หานี่ยังว่าลืมเลย
นี่หมอหานไหม
เออหายังครับ
เออมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ เอาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะจนกว่าสิฮอด อ่าบ่อนเขาขายบางนัดพุ่นแหละ ไปกับเสียคำแสงสบายพี่น้อง
เสียคำแซ่
ปักซองปักซอง ไปใช้ก็ไป
เอาเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ฮอดด่านด่านนั้น
ด่านช่องเม็ก
ด่านเก็บเงิน
<laughs> ตลกนะเมืองเนี่ย
ไปไปไปอุบลไปมื้อหน้าไปได้เงินเนาะ
ไป ไปอะไรนะ
บ่เบิดบ่เบิดฮอด สองพัน บาทดอกติเนาะเอาไปอุบล ไปไป
เบิดลายเติบได้น้ำเงินอันนี้เบิดลายในด่านนี่เบิดลายเติบ
ไปเห็นซื่อๆนะ
เราก็อยากไปเนาะเราก็บ่ทัน
ได้
ไปเบิ่งซื่อๆนะบ่เคยเห็นด่านช่องเม็กเทื่อ
เคยไป เนาะไปเบิ่งซื่อๆเนาะ
ข้ามไปเลยก็มาข้ามไป
เราบ่ต้องกินอิหยังดอกย้านเงินหมด
อือ
เห็นบัตรไปย่างตลาดเนาะ
อือเป็นหยังไงล่ะ
นี่เนาะทุกคนเนาะเราก็ฮอดด่านเก็บเงินนี่เนาะรถประเภทรถเก๋งรถอันนี้นี่ห้าพันกีบเนาะพี่น้องเนาะ
ย่างตลาดตลาดก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ หาบ่
แม่น
รู้จักด้วยจ้ะ
รถจักรบ่ได้เสีย นี่
ด่านเก็บเงินค่าผ่านทาง
พอแล้วก็ด่านหยังไว้ด่านด่านภาษีบ่โอ้ยม่อนนะ
อันนี้นี่ เก็บเงินนี่เก็บเงินให้ไผนี่
จึงมันให้กูแล้วกูมาจากไหนเขาก็ให้กูเลย
ฮะ เอาเบิ่งเอาผมมึงตอบได้นี่
เก็บให้อันนั้นผู้หำเมาเฮ็ดทางแล้วพอมันเป็นทางเอกชน
บ่แม่น
บ่แม่นหยัง
เก็บเงินให้ พอดี
คือว่าเก็บเงินให้พอดี
พอดีหยังพอดี
อ๋อเนาะเขาอะ
เขาไม่ได้บอกแล้วนะมันไทยนะ
โปรด โปรดเตรียมเงินให้พอดี
มันบ่แม่น บ่บ่บ่มีนะ
<laughs> ก็ให้พอดีวันนี้มีอะไร
นี่มันห้าพันเนาะปานคำแสงบ่เคยมาเที่ยวมาเรื่อยๆจนทางเป็นหอมแล้วยังว่าเท่าใดเท่าใด
บ่กูออกไปทางจำปาสักนั่นเสียสิบห้าพันได้
เออเบื้องนี้ห้าพัน เพราะว่าเบื้องนี้เพิ่นการรถแล่นดีเนาะเพิ่นก็เก็บบ่หลายเก็บห้าพัน
เซ็นเซ็นสัญญากันนี่เท่าใดเดเนาะจักปีที่เขาเฮ็ดเก็บค่าผ่านทาง
สิบหกปี
ผู้
หูบ่
อ้าว
ยังมึงตอบบ่ได้
ผู้จัดการเด้ครับสิ
อ้าว
เออ
ก็สิบหกปีเก็บท่าท่าทาง
นี่เนาะทุกคนเฮาก็ฮอดบ่อนปั๊มน้ำมันว่ามีอยู่บ่น้ำมันเนาะ
นี่แล้ว
มื้อมื้อนี้น้ำมันมาแล้วบ่เด้เนาะ
เดี๋ยวค่ากลับมาจังใส่เนาะ
เออ
เพราะว่าถ้าเงินนำเสี่ยวและเสี่ยวบ่สิซอยเด้เฮาไปลิ้นเนาะก็ผู้ละห้าสิบพัน
โอ้โหไปนำละลาเลย
ใส่แสนหนึ่ง
นี่เนาะทุกคนว่า
อ๋อ
มีคนอยู่เนาะ
อันนี้อันนี้ยังบ่ไล่เนาะไว้เนาะ
ถือว่าหนาแน่นคือเก่าใส่น้ำมัน
น้ำมันมันอยากขาดปั๊มนะอันนี้ก็มาเขาเดียวนี่จังนั้นมันก็เบิดนี่เนาะ
เรียนกูเข้าไม่ได้เลยกูไปลงน้ำเลย
ตอนนี้ทุกคำซีก็ยังคัดเฮาเนาะเพิ่นบ่อยากลงงานทุเรียนเพิ่นคิวมักทุเรียน ฮอดแล้วท่านผู้ชมเอ้ยนี่ฮะ
นี่มืดเด้เสียนี่
ในเบื้องนี้เด้เสีย
อวยกลับบ่ เนาะเลาะน้ำมันนี่แล้วเนาะ
นี่พุ่นเด้เป็นเป็นจองเป็นจอง
ลาทุกโคซาปาโลเลีย
นี่ทุกคน
ซาปาซาปาโลเลีย
<laughs> มีมะเขียบนำได้พี่น้อง
คนดอย
กินได้บ่บ่มะเขียบเว้ย
เออได้ได้ได้อยู่มาเขียบ
เออ
มาเขียบก็คือตะขาบ
บางไม้บางไม้ชนิดใดที่เจ้าบ่มักที่สุด
ทุเรียนเขาหมักทุเรียน
เออมักทุเรียน
มันมีนะมันติด
มัก มันมันมีนอกจากนี้มันเขามาค้ามได้อยู่
<laughs> เป็นกระโตกกระท่อมอันนี้ก็มีแต่มักนัด
มันน่ะดิบวะ
สับ สับปะรด
สุกแล้ว
อยู่อยู่ไทยคือว่ามักนัดถูกบ่อิหยังเขาเอาลงเอาเขาเอาคลิปลง
มันนั่นบ่มีตีอยู่ไทย
สับปะรดเนาะ
คันมีก็ภาคอีสานสิมี
เอาเนาะพี่น้องเนาะหาบ่อนจอดรถก่อนลงห้านก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะทุกคนห้านเฮาที่เฮามาแวะ ซื้ออุดหนุนซอยเพิ่นเนาะ กินคำแสงบ้านนากินบักนัดอยู่เบื้องนั้น คำแสงบ้านนาล้มผู้สาวเฉยพี่น้องเอ้ย <laughs> กินอยู่งามๆสิประมาณนี้แหละท่านผู้ชม มักมี่มักเออบ่แม่นมักมี่มักมักทุเรียน มัก เขียบ เงาะ
มาเลยมาเซ็งอยู่
นี่เนาะทุกคนเมียเฮาก็ได้มาแล้ว <laughs> ตอนนี้กระเป๋าเงินเฮียเนาะพี่น้องเนาะ เออ นั่งหนาบ่นั่งหนาน้องคำซีบ่กระเป๋าเงินเฮียเลยดินี่
เอามา เอามาเนี่ย
กระเป๋าเงินไผ
เอามานี่
กระเป๋าเงินคอยนี่แหละ
ยาย ลูกน้ำมา
ใส่ในเบาะนั่งไว้
เอาไปอันนั้นใส่ทางล่างไป นั่น
พาคำไว้มาหับเมียเนาะอยู่ บะเจียงเมืองบะเจียงพุ่นแหละ
กูทิมลงเก็บระยะเด้อ
นี่น้องทุกคนเฮาก็ได้มาครับมันยายสิริกับหมู่ของเพิ่นแหน่
บ่ได้กว่าเงินทุกมันเฮียน่ะค่าค่าจ้างมามันได้สิอยู่จัง ทำไมกระเป๋าเงินเฮียทุกคน
บ่ที่อันนั้นจับโตอันแลกค่าไทยเรียกค่าไทยบ่เอ้ย
คำไว้ตัวเมียมาจาก เนาะ
โตเมียแหละหมอนี่
ตัวเมียว่าเงินเฮีย
สิไปหันเวียดมื้อแลง ไปหน่อย
บ่นี่เสื่องกระเป๋าเงินกูนากูว่า
นี่ใส่กระเป๋า
มันตัวว่าเงินเฮียหา
ไม่
ในกระเป๋าบักแซงมาจากดิ
แสน
บ่
แท้ๆมันไปเมื่อคืนนี่หั่นเด้
บอกหรือบ่
ไปไปเชียร์ยังแม่
เห็นบ่
บอกหรือบ่
กระเป๋าเงินกูสิบ่เห็นนะ
มันไปเมื่อคืนนี่หั่นเด้
เออไปเล่นมื้อคืนนี่เนาะ
เสียหาแสนแล้วมันตัวว่าเสียว่าเงินเฮียแท้ๆเงินเสียแต่เมื่อคืนนี่
เออ
เนาะทุกคนเนาะตอนนี้กระเป๋าเงินคำว่าเฮียบอลไปกินนั่น
โอ้
แม่นเฮียอยู่หันเมื่อคืนบ่
เฮียใส่
อยู่ห้าเมื่อคืนนี่ฮะ
ไปกินหมักทุเรียนเนาะพี่น้องว่าทุกความลิ้น
อ้าว
อ้าวกูเสียมึงบ่ได้
อ้าว
มึงก็บอกความจริงนี่แหละ
เอาเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็มาลุ้นกันว่าสิเห็นบ่หรือกระเป๋ากระเป๋าเสียหรือว่าหมูเชื่องบ่เนาะ
มันเชื่องได้เนี่ย
หมูบ่ได้เชื่องเนาะ
สลัดไปใส่คือบ่เห็น
เป็นบ้า บ่ให้มานำนะ
ตลาด บ่ให้มานำ
โอ้มันดีใจคือจะตายออกแสงน้องหลัดมามานำ
มาหาผู้สาวทางหน้า
เออ
ก็พอดีแหล้วคำแสงคำคำสีอันนั้นเรามีแฟนแล้วติ
เดินเดียว
มีแล้ว
ไม่ช่างมันขึ้นแนวบ่เห็นบ่นี่บ่
เสียใจด้วยเออมีแฟนแล้ว
เดี๋ยวบ่ทันว่าหยัง อะไรมันคือมืดแท้วันนี้ไว
มันเหมือนบ่ไป
เออมันมืด
เหมือนก็เหมือนนะ
กูแนวบ่เห็นดิ
เนาะทุกคนเฮาก็บ่ บ่แม่นกระเป๋าเงินเดียเนาะจริงๆแล้วเฮาลืมเนาะลืมซื้อมา พายายเสลีมากินหมาก หมากกระเพาเนาะ ตัวนี้
ซื้อมาเก็บกูกินได้กูบ่ได้กินหมักทุเรียน
เก็บโลเท่านั้นเนี่ย
ซื้อหมักหนึ่งก็ได้เลย ซื้อเครื่องโลก็ได้นะสิบพันนะสิบสิบพัน
เออเอาถึงโล
มึงเบิ่งมา
อะไรไม่เกือบเกือบเกือบ
มักมักนัดเพจ มักนัดเพจ
หาตัวได้สูง
เลยเลยเลย
มาพี่ครับสี
เราแก้กินรู้เล่น
แกเลยเหรอ ตัวนี้จักโล ตอนนี้เฮาก็ เป็นชีวินวินเลยขี่รถไปรถมาแล้วก็มาเวียนไปเวียนมาแล้วมาบทเก่าเนาะตอนผู้ชมเนาะ
บรรยากาศอยู่ทางไปอ่ะนะเมืองปากซ่องพี่น้อง ก็โอเคเลยนะ
สองโลเอาเลยเอาเลย
เออเอาสองโลครับ
ร้านขายผลไม้
บ่เขียบเนี่ยเอาโลนึงเลยบ่
เอาหน่วยงามๆได้ไหม เอาเครื่องโล นี่นี่
ตัวนี้หกสิบตัวนั้นหกเออตัวนั้นหกสิบตัวนี้สามสิบ
แม่เท่า นี่นี่เอาหน่วยงามๆแบบนี้ดิ
อะ
ไม่เท่าไผเป็นไม่เท่ามึง
มันบ่สุกเลยฮะ
ฮะ
มันบ่สุกเลย
เอาเลย
เออ
เออนี่ แม่เท่ากู
ถ้าตัวสุกมันสี
ฉันมีลูกสาวแล้วก็แม่เท่านะแม่เท่าเนาะ
เออทุกอย่างสามขาว
สามสาวพุ่นน่ะ
ว้าย
ทางลูกทางหลานเต็ม
เห็นกูอยู่บ่เลย
เต็มมายาอยู่
เออ ทำที่เรียกมันบอกมาเคลียร์นี่
อ่ะ เอาโลนึงเลยเนาะ
เอาครึ่งโลไปเถอะ
เอาไปยังเครื่องโลสิ
แล้วแต่เอาแล้วแต่ซื้อโลนึงก็ซื้อเอา
ซื้อมาซื้อโลนึงรถ
เอาโลก็โลเอาแล้วแต่ โลสามพันหรือเปล่าไม่เท่า
โลสองหา
เอ อ ลืมมาคนขี้ลืมนะ
เฮ้ยยังต่อไม่เถา
ฮะ
คือต่อไม่เถาเป็ด
อ้าว ต่อขึ้นไหนแม่นต่อลง
มอนอีกบ่แม่นมอนอีหยังมอนมูนติ มอนงิ้ว
ไอ้หมอนค้างอ่ะนี่
มาพี่มาเบิ่งใกล้ๆพี่
อยาอยาอยา
โอ้มือกล่องอีหยังแน่นี่ฮะนี่มันตะกด
เยี่ยมเยี่ยม
เยียบ
เชื่อ
เฮ้ยเอาเบียร์มาสเก็ต
บอกบอกบอกละหมอดก่อนทางที่ดี
บรรเลง มื้อนี้บ้านเฮาสิมีแต่ความเศร้าเท่านั้น
พี่เต้มาอยู่ไกลๆดิ
มันเห็นนะมันเห็นหมดนี่
เป็นลอยๆไป เมารถปะวะ
เอาเด้ออะไรเด้อ
บุยลิขสิทธิ์ดอกเพลงนี่
เอาเอาขึ้นเทิงที
มันท้อง รู้จักคือกัน ถามแม่ดิแม่มอไม่เท่า
ฮะ
ไม่เท่ามอท้องวะหรือมอนยัง
ไม่เท่ากูมึงมีเมียแล้วฮะ
อันนี้
อันนั้นธรรมศาสตร์ที่
อ้าวเรามีลูกสามคน
ก็มึงก็มีเมียเด้เสียเมียสองคนมาสั่น
บ้านร้อนห้องตรงนี้คืนบ้านธรรมดา
ขึ้นบ้านตัวนี้
หามันงาม
ตอนนั้นบ่มอนทอง
แมว
แล้วตอนนั้นโลเท่าไหร่ตอนนั้น
โลหกสิบ
หกสิบ ตัวนี้โล
สามสิบ
โลสามสิบ
แต่ว่าตัวนี้สองโล
แม่ โลแปด ดีแซน
อันนั้นแม่อยากกินได้ไหม ซีนบ่ได้กินนะ
เออรถข้าประจำจังหวัดที่รถงามมาอีก ที่รถงามมายิ้มเลย
เมียว เมียวบุกิน เคี้ยวติไว้
ใส่มะเขียว
มามามันทองก่อน
กินได้ไหม
กล้องเอามาผิดดิ
เอาแบบเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
เลือกโต๊ะอะไรคอยแน่เอ็ดนก
จะน้อยลงมาเหลือ
จะเบิ่งจะเบิ่งมือกล้องย่านมังทุเรียน
เอาว่าละมึงนัดนี่บาทไหมล่ะ เงินสิบพัน กินทั้งมึงนัดทั้งทุเรียนมาเกียบพอ
มันสิบ่ตีกันบ่แม่
เออ น้ำมันยาวๆค่ะแล้วก็นี่นี่นี่ตัวละจับนี่
กินไรก็มีอิ่มอย่างเดียวบ่ได้ตี
เลือกบอก
เรื่อง
มือกล้องว่านาเยอะอยู่เอาได้ไหม
จะเลือกราคาได้เลือก
โอ้ยค่ะยก
ผู้สาว เอาเลยทุเรียน
ก็แม่นบอก
มือ
กันสิโพสเอาตัว
แล้วเรามาเลือก
อย่าบอกนะว่าเป็น
นี้
บอกขอ
เออ
คือมือกล้อง
สิกินเดียวนี่
ประคอค่ะเรื่องหมดเลยค่ะ
บ่กินมักทุเรียน
เอา
กินตอนนี้
หัวสิเอาหน่วยงาม
ตอนนี้ก็เก้าขีด
มินคือกันแฮะมอนี่ก็มินมักทุเรียน
งามบอนี่ แซ่บบอนี่
เซ่สีเหลือง
นะนี่ แล้วว่าสีเหลืองนี่แล้วว่ะ
เบื้องหน้ามันดำเขาดำ
นี่กินเดียวนี้นี่
เออลง
กูนี่นะสิโล
ผักคือกัน
กินลอยๆ
งาบ
นี่
แกะ
น้อยน้อยนี่เอาเบิด
เหลืองหมดเลยนะ โลแปดมาพอ
หน่อยเอาคาดีเลย
เราบ่ได้ขายดีเราขายบักทุเรียนบ่เห็นนะ แม่นล่ะเอ้ยขายบักทุเรียนหรือขายดี
ขายทุเรียน
ห่าน
ตอนนั้นเอาเมื่อ
ขายทุเรียน
เอา
มีสมองบ่
ยังอยากกินตัวนี้นะ
เห็นหรือเปล่า
มีดีสำนี่บ่
เอามือนะกิน
ฮะ
แม่ไปเลือกแม่
นะผู้ได้เมื่อดมแล้วก็ เอาแบบนี้เออเอามาโหลด
คือพูดไงแท้เดี๋ยวนี้
นี่เลยนี่เลย
เอาใน
อันนั้นนี่นี่นี่น้ำน้อยตัวนี้ตัวนี้
แอบไล่ทุกคน
นี่
นี่
กินกินมักทุเรียนวันหนึงก็กินนี่ก็กินไปแวะวันหนึงเนี่ยคลิปกำแซงนะพี่น้องต่อต่อจาก
เออ แล้วก็เลือกสีลาย
อี พี คลิปกำแซงนี่
มันจะแตกจากเรา
ก็ไม่ได้อย่างแดงทุเรียนกำลังมาอะไรค่ะ
แบบสั้นๆมือสั่น
ดาบดาบบดีเนาะดาบเพิ่นเออนี่เอาแบบนี้นี่
มันเปลือกบางได้นี่ เย็นวะพอยังว่าหาหาแม่นว่าดาเจ้าคำหน่วยฮะ
กินลายฮอนในเด้อ
มันห่อนกระทงเลยนะท่านผู้ชมเนาะ
เอาไปย่างนี่ตัวสอง
อ้าวสองบัวแต่ว่ามันสี
มันห่อนกระเป๋า
ต้องบัวมันก็คุ้ม
ลายไอ้ที่กินทุเรียนเนาะ
มาเหม็นทุเรียน
หมูว่านี่บ่
สาม
ขาว
อืม
อืมมันคุ้มเลยเด้อ
เอาแบบนี้
หานกหาหาสองหน่วย
พอไปน้ำพอ
บ่แมน
แม่น
ไปน้ำอยู่เนาะ
พูนพูน
เดียว
นี่เนาะ
เอาบ่แม่นแต่มันเป็นต้นเดียวกัน
เอาล่ะพี่น้องนะมาฮอดคันนี้เฮาก็สิได้อำลาพระจากว่าเท่านี้
เอาเดียว
นี่บ่
ยังบ่
นะ
เออหาสองหน่วยแม่
เกี่ยวเด้อมันบ่ทันกิน
สองหน่วยโตกันนี่หรือว่าข้างกันทานกับแม่นบ่
อยู่ไหนเออตัวนี้
ทานบ่แม่นบ่แม่
นี่เด้มาเกี่ยวก็ให้หมูได้ไหม ตัวบ่กินหมกทุเรียนกินเกี่ยว
นี่เด้ทั้งหนามึงหาสีนี่นี่นะทั้งหนามึง บ่แม่นบ่แม่นบ่สีเหลือง ตัวนั้นก็เลือกคือกัน
เอามาโหลด ทุกคนกินทุเรียน
ป้องไว้นี่โดดในมัน
โอ้น้ำมันคมพิลึกดีเนาะ
จ้า
มันจ้อดอกอะไรไหมดอก
แม่งว่า
นี่น้ำนมก็ว่าว่าเจ็บ นะพ่อแม่นี่นี่นี่มองมองก็นาจะซื้อตัวกลางตัวกลางเออ
แซ่บบ่ยาย
เรื่องเรื่อง
นี่ได้บีบ่ได้บ่มี
เออ ตัวเกียวน้ำมันเกียว
ฮัลโหล ด้วย ไป
แสนแปด
ก็ไปจ้ะบ่
โลแปดกับสองโล
ก่อนเมียแน่ไป
สีน้ำนมบ่แม่
เอาไหมอ่ะ
เออสีเหลืองกันดอก
เอาไหมอ่ะ
ได้
ปิดเปลือกมันนี่จ้ะฮะ
เหลืองเหลืองเข็มเลยแบบนั้น
แต่กินแล้วง่าง่าง่าบ่ห่วงลูกห่วงเมีย
อ่ะเมียเมียผมชิ้นหนึ่ง
นี่นี่แมนเมื่อไหร่เดียวกันเมื่อไหร่
แซ่บนะพี่น้องนะคือว่า ภาคอันนี้พี่น้องเลยเมารถแน่ทำไมเอ่ย เป็นวินอยู่นี่เนี่ย พอมาถึงมันทุเรียนเนี่ยเกิดแห้งสีตืมมายัก
เรียนรถมา
เนาะ
ลงมาผู้เดียว
ไอ้ซีกินเออทุก
แม่น
เกียวทำไง
กินมันบ่แห้งบ่ได้ตัวนี้แค่ไหน
เออเออ เรื่องเรื่องแต่เรื่องกัน
เอาเถอะ เอาไปเอาไปได้อย่างไรเออเอาเลยกัน
โอ้ยซื้อมากินแล้วนะ
มาไล่เลยนะมัน
แม่สีนะ
สี่หน่วยหกโล
แกะให้กูไหม
โลนึง
นี่นะกูสิแกล้งสีนะ
สิกินน้อยหน่าก่อนเฮา
ตัวนึงสิบสี่
เนี่ย
เห็นมีน้ำเย็น
เฮากินบักทุเรียนบ่ได้อะ ไป
เอาที่หานได้หายไปไหมเขาเอาหายกัน
อืม
เธอจักโลไปจิ๊บจิ๊บโลบ่
มาเก็บหนังแซ่บ
ใส่หมดนี่แน่
เก็บเน่า
สิบสามมันบอกสามโล
นี่ทุกคน
กระเป๋ามาใส่ทุเรียนเรื่อง
แม่เด้นะเกี่ยว
เนาะพี่น้องเนาะกาสิประมาณนี้แหละพี่น้องเฮาก็พาเมียไปรับเมียเนาะพี่น้องแล้วก็พาเพิ่นไปกินมักทุเรียนเนาะพี่น้อง จะได้ก็ขอหมู่ขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปคำไว้เนาะพี่น้องแต่ต้นจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้องบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย